คุณเคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมเครื่องดนตรีทองเหลืองแทบทุกชิ้นใช้วาล์วแต่ทรอมโบนเป็นเครื่องดนตรีชิ้นเดียวในวงออร์เคสตราที่ยังคงใช้สไลด์อยู่ นี่คือเรื่องราวของทรอมโบน เครื่องดนตรีที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นแตรในพิธีกรรมโบราณ เคยเปล่งเสียงอย่างสงบในโบสถ์และปัจจุบันกลายเป็นหนึ่งในเครื่องเป่าที่ทรงพลังที่สุดในวงออร์เคสตรา ในโลกยุคโบราณมนุษย์เริ่มสังเกตสิ่งง่ายๆนะครับเมื่อเป่าท่อที่สั้นเสียงก็จะสูงขึ้นและเมื่อเป่าท่อที่ยาวเสียงก็จะต่ำลงและนี่คือจุดเริ่มต้นของความเข้าใจว่าความยาวของท่อส่งผลต่อระดับเสียงและกลายมาเป็นพื้นฐานสำคัญของเครื่องดนตรีประเภทเครื่องเป่าทั้งหมดจนกระทั่งเข้าสู่ศตวรรษที่ สิบห้า เครื่องดนตรีที่มีความเสถียรและสามารถใช้งานได้จริงได้กำเนิดขึ้นนั่นก็คือซักบัชนะครับชื่อนี้มาจากภาษาฝรั่งเศสซาแกที่แปลว่าดึงและบูเต้ที่แปลว่าผลักซึ่งสะท้อนกลไกการเลื่อนสไลด์ของมันและในเวลานั้นระบบวาล์วที่ใช้ควบคุมระดับเสียงก็ยังอยู่ในขั้นทดลองนะครับกลไกยังไม่แม่นยำพอและเสียงที่ได้ก็มักจะขาดความต่อเนื่องนักประดิษฐ์จึงหันไปใช้สไลด์แทนซึ่งทำให้การควบคุมเสียงที่ละเอียดกว่าเคลื่อนไหวได้อิสระและเปลี่ยนระดับเสียงได้อย่างลื่นไหลโดยไม่มีรอยต่อกลไกนี้เรียบง่ายแต่ทรงพลังจนทำให้ทรอมโบนกลายเป็นเครื่องเป่าทองเหลืองเพียงชิ้นเดียวในวงออร์เคสตราที่ยังคงใช้สไลด์มาจนถึงทุกวันนี้ไม่ใช่เพราะว่าล้าสมัยนะครับแต่เพราะสไลด์ให้ความลื่นไหลและความยืดหยุ่นเฉพาะตัวที่แม้แต่วาล์วที่แม่นยำที่สุดก็ให้คนละประสบการณ์กันตั้งแต่ศตวรรษที่ สิบห้า เป็นต้นมาชื่อเรียกของเครื่องนี้ก็แตกต่างกันไปในแต่ละประเทศนะครับเช่น Posaune ในเยอรมนี Sackbut ในอังกฤษ Sackbutt ในฝรั่งเศสและทรอมโบเนในอิตาลีซึ่งเป็นชื่อที่แพร่หลายมากที่สุดเพราะว่าวัฒนธรรมทางดนตรีของอิตาลีมีอิทธิพลสูงทั่วยุโรปเลยโดยเฉพาะในราชสำนักของแต่ละประเทศที่มักใช้ภาษาอิตาเลียนในการพูดถึงศิลปะและดนตรีในยุคบาโรกเองทรอมโบนมักถูกใช้ในบทเพลงทางศาสนาครับเพราะว่าเสียงของมันใกล้เคียงกับมนุษย์มีความสงบขรึมและศักดิ์สิทธิ์มักบรรเลงร่วมกับนักร้องประสานเสียงเพื่อเพิ่มพลังทางอารมณ์ให้กับบทสวดแต่แล้วในต้นศตวรรษที่ สิบเก้า เบโธเฟนได้เปลี่ยนภาพจำของเครื่องดนตรีชิ้นนี้อย่างสิ้นเชิงเขาพลิกบทบาทของทรอมโบนจากเครื่องดนตรีในพิธีกรรมทางศาสนาสู่บทบาทใหม่ในวงดนตรีซิมโฟนีอย่างแท้จริงโดยใช้มันครั้งแรกในซิมโฟนีหมายเลขห้าและยังคงใช้ต่อเนื่องในซิมโฟนีหมายเลขหกและซิมโฟนีหมายเลขเก้าเปิดทางให้ทรอมโบนกลายเป็นหนึ่งในสมาชิกถาวรของออร์เคสตราสมัยใหม่ในศตวรรษที่ สิบเก้า นักแต่งเพลงอย่างเบรออสก็ต้องการเสียงที่ดังแรงและชัดเจนขึ้นแต่ในเวลานั้นเครื่องทรอมโบนยังไม่มีมาตรฐานการนะครับแต่ละเมืองก็ผลิตเครื่องที่แตกต่างกันไปทั้งขนาดท่อความกว้างของปากกรวยและรูปแบบของสไลด์จนกระทั่งเข้าสู่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมโรงงานผลิตเครื่องดนตรีเริ่มถือกำเนิดขึ้นในยุโรปและอเมริกาแบรนด์สมัยใหม่จึงค่อยๆทำให้ทรอมโบนกลายเป็นเครื่องดนตรีที่มีมาตรฐานสากลไม่ว่าจะเรียนทรอมโบนที่กรุงเทพเชียงรายโคราชหรือว่าหาดใหญ่รูปทรงก็แทบจะไม่แตกต่างกันอีกต่อไปครับ